สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี พี่กับน้องสิไปทางใดแล้วน้อนี่ พาน้องไปอาบน้ำติ ไป ท้องท้อง พี่ป้ายพาไปอาบน้ำนะคะ ฝึกไว้ ฝึกไว้ อย่าเว้ายากเด้อ อยู่กับพี่เขานั่นอย่าเว้ายาก พี่พาพี่ป้ายจะพามาอาบน้ำนะคะ โอ้ น้ำยังขึ้นหล่นนั่นแม่ป้าย หุ่นบ่แม่นเฮียไปหอดใส่เลยติ ผู้ใดเปิดน้ำไว้ หล่นบางอย่างโดนเลยติ ปิดว่าเน่นแล้ว แม่ โอ้แม่มาหดต้นไม้ ตั้งแต่มื้อเช้า ไหลไปหอดใส่ผู้ บ่ฮู้บ่แม่นพอสร้างกินน้ำติ ปัดออกก่อน เออ อาบน้ำ พี่ไปอาบให้ อย่าดิ้นเด้อเขาจะอาบให้ ขั้นเถอะเนาะ ไปไทยไปทางไหนตังเอ้ย สิพากันไปหยังล่ะนั่นฮะ ยืนดียืนดีให้พี่ไปอาบให้ พี่ไปสิปัดออกให้เป็นเปลี่ยนจังล่างง่าย โอ้ย เล่นนี่อย่างน้อ
เสร็จยัง ไปยังของ
สายยางคงแล้วสายยางคงเอาออกก่อน
เอา มาก่อนมาก่อน มาก่อน มาก่อน มันของ ปะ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  ปะปะ ปะ ปะ เอามาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะพี่เอามาให้ขึ้น เดี๋ยวพี่เอามาให้ขึ้น
โอม
เอามาก่อน เดี๋ยวพี่เอามาให้ขึ้น
โอ้ย
ถอยถอย
เอาสายยางออกก่อนล่ะสายยางออกก่อน สายยางคงแล้ว ยางพูด วนหน้าวนหลังอยู่ กินมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นก็สิอิ่มบ่น้ำนี่ฮะ
เนาะเหี่ยปากอยู่
<laughs> ทั้งกินทั้งเหียอยู่
งั้น มันจะคงอีกนะ ยันปากไปเอาน้ำ
อืม
ยันปากไปเอาน้ำปากออกไม่บอก เอาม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 า มาอาบน้ำให้ เดี๋ยวติ๊กมา
พอแล้วพอแล้วให้พี่ป้ายอาบน้ำให้เร็ว
มาพยายามพยายาม มามามา มามามา
<laughs>
เร็ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอุ้ม อย่าเว้ายาก ดึงสายยางออกมาก่อนละสิเหยียบ
ไป พอแล้ว กินยังมาอิ่มอยู่ติ
บ่ได้กินดอกลินนี่แล้ว
พอแล้วเต็มปากแล้วนะ
เย็นดีๆเย็นดีๆเขาสิอาบให้งามๆ
อ๋อ ไม่เห็นข้างหลังสิ
อยากอยู่แต่ทางหน้าอีหยัง
มุดกัด
ให้พี่ป้ายคัดออกให้ถูเอี่ยม
มาพี่ มาพี่คัดข้างหลังให้ อะไร
มวนเถอะเนาะได้อาบน้ำกับพี่ป้าย เออหันท้ายมา ก็สิอาบให้ ข้างนี้ยังบ่ทันหล่นเลย
ไม่ใช่หรอ พี่พี่มาล้างหน้าไหม
ล้างหน้าออก ท้องมาแตะไสท้อง ท้องมาแตะไส เออล้างหน้าออก ให้พี่ป้ายล้างหน้าออกแน่นี่ พูดถูยังไปตายขี้ไข่บ่ออกเถอะ <laughs>
ล้างตามาล้างตา ตาออก ตาออกมาพี่
เกือบเกือบ
เจอพี่ ล้างตาเด้อ
เอาเกือบบอกก้อนไปสิขาดแล้วนั่นเกือบ
ลงแล้ว ถอยถอยถอย
เรียบร้อยแล้วอาบซ้ำนี่ละ งามกว่านี้บ่ได้ยืนบ่อยู่พุ่นตังเอ้ยเกือบสิลอยได้นั่น ตัง มาแตาไส ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ อาบน้ำแล้วสิเมื่อแล้วนี่
ครับ
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ก็นะคะสวัสดีค่ะ